มาลุ้นกันครับกับการเข้ามาของเจ้า BYD Shark 6 ซึ่งเป็นรถกระบะ Plug-in Hybrid คันแรกของ BYD ครับเข้าสู่ช่วง EV Station by HC Group นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เราจะนำข่าวสารข้อมูลของรถยนต์ไฟฟ้า BYD นะครับมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง พาไปชมพร้อมๆกันครับซึ่งดีไซน์ของเจ้า BYD Shark 6 เนี่ยนะครับออกแบบมาให้คล้ายคลึงกับปากของปลาฉลามที่กำลังอ้าอยู่นะครับ ทำให้ดูดุดันมากๆเลยครับความโดดเด่นด้านหน้านะครับชุดโคมไฟที่เป็นสีขาวขุ่นขนาดใหญ่นะครับอันนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับและมีไฟ LED ครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้ 2 ดวงด้วยกันนะครับให้ความสว่างคมชัดได้ในทุกที่ทุกสถานการณ์เลยครับในส่วนของด้านล่างนะครับก็ยังมีไฟ fog lamp มาให้ด้วยนะครับสำหรับล้อนะครับให้มาเป็นขอบ 18 นะครับอยู่ที่ซีรีส์ 265 65 R18 นั่นเองครับเซ็ตมาให้เป็น double wishbone ทั้ง 4 ล้อเลยนะอันนี้คือเยี่ยมสำหรับถังน้ำมันนะครับให้มาเป็นถังขนาดใหญ่นะครับซึ่งเติมเป็นเบนซินด้วยนะจ๊ะคันนี้ในส่วนของด้านหลังครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวไฟ LED ด้านหลังเนาะมันเรียกว่า tail light ขนาดยาวจากด้านซ้ายไปด้านขวาเลยครับโดดเด่นมากๆเลยและคันนี้ครับสามารถที่จะเชื่อมต่อไฟฟ้าจากด้านข้างของกระบะนะครับอยู่ด้านท้ายเนาะเอาไปใช้ในการแคมปิ้งได้เลยครับเหมาะมากกับสายแคมปิ้งในส่วนของจุดชาร์จนะครับเจ้ารถคันนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้ง AC และ DC ครับโดยที่ DC เนี่ยสามารถชาร์จอยู่ที่ 55 กิโลวัตต์ส่วนความจุของแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ 29 กิโลวัตต์อาวครับและพวงมาลัยนะครับจะเห็นได้ว่ามีความล้ำสมัยมากเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะซึ่งฟังก์ชันมัลติมีเดียนะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมผ่านนิ้วโป้งของเราได้เลยครับความเก๋ของ BYD ครับมันอยู่ที่หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วเรียกได้ว่าเป็นมาสคอตของ BYD เลยก็ได้ครับกับการ flip หน้าจอได้นั่นเองถ้าเข้ามาดูตรงคันเกียร์นะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยปุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับบอกได้เลยว่าเท่มากๆครับตรงนี้ปุ่มสตาร์ทสีส้มพับแบบ cool ๆเท่ๆมาให้นะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีปุ่ม parking นะครับแล้วก็ปุ่มเซ็นเซอร์ในการถอยหลังหรือ parking sensor ให้ด้วยนะครับในส่วนของ wireless charger ครับให้มามากถึง 50 วัตต์นะครับในการชาร์จถือว่าเป็น fast charge เลยนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเต็มเร็วๆแน่นอนในส่วนของเบาะครับมาดูกันที่เบาะเลยเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การตัดเย็บนะครับทำได้เนียบแล้วก็สวยมากเลยกระบะแคปคันนี้ครับด้านหลังให้ความกว้างของห้องโดยสารมากๆเลยนะครับที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะส่วนของที่เสียบ USB Type A และ Type C ครับมีมาให้ 2 ช่องเลยครับและที่สำคัญสุดๆเลยนะครับความโดดเด่นของเจ้า BYD Shark 6 ก็คือขุมพลังครับเครื่องยนต์และมอเตอร์ 3 ตัวเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงถึง 430 แรงม้าครับแล้วก็แรงบิดทะลุไปถึง 650 นิวตันเมตรเลยทีเดียวระยะทางในการวิ่งไฟฟ้าล้วนของรถคันนี้นะครับทำได้สูงถึง 100 กิโลเมตรเลยครับเป็นยังไงครับเพื่อนๆชอบหรือไม่ชอบยังไงกับเจ้า BYD Shark 6 คันนี้สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับเจอกับเราได้ครับกับ BYD HC Group ทั้ง 6 โชว์รูมนะครับ 6 สาขาของเราได้เลยครับแล้วเจอกันนะครับ